ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่าสาธุ ขอให้ดวงดาวพลิกฟื้นชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิด และตามด้วยวันเดือนปีเกิดและชื่อเล่นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชาวราศีเมษในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใด ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับดวงการงาน การงานค่อนข้างเชื่องช้าในช่วงแรกๆนะคะ โดยเฉพาะช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก จุดได้เปรียบของท่านก็คือ มีข่าวระดับวงในนะคะ ที่จะคอยส่งข้อมูลให้กับท่าน ที่จะสามารถนำมาช่วยในการตัดสินใจ มีคนคอยช่วยเหลือทั้งเปิดเผยแล้วก็สนับสนุนแบบลับๆ ทำให้ท่านช่วงนี้มี power มากๆ สำหรับชาวราศีเมษ ถ้าขยันจะได้ยิ่งดี ไม่ควรจะเสียเวลากับการถูกนินทาหรืออาวรณ์เรื่องเก่าๆ งานสายลุย ยิ่งลุยยิ่งได้ อาจจะได้เดินทางบ่อย แต่ถ้างานไม่เกี่ยวข้องกับการเดินทางก็จะเป็นในลักษณะของการสะสางงานเยอะ ถูกมอบหมายให้เป็นด่านหน้านะคะ มีงานที่จะต้องติดต่อกับต่างประเทศ หรือบางท่านอาจจะได้โยกย้ายสรุปว่าค่อนข้างเหนื่อย เนื้องานมักมีความกดดัน เครียดง่าย ปะทะง่าย ควรใจเย็นเข้าไว้ค่ะ ถึงจะคุมเกมอยู่ ส่วนดวงการเงินนะคะ งานเยอะเงินก็เยอะค่ะ เงินดีมีรายได้ดี เงินค่อนข้างจะเข้าคล่อง หาเงินได้ง่าย ได้เงินตามที่คาดหวังเหมาะสำหรับการเร่งปั๊มเงิน แต่รายจ่ายก็เยอะเหมือนกัน ควรบริหารจัดระบบให้รัดกุมนะคะ ป้องกันปัญหาที่จะอาจกระทบกับงานของท่าน ถ้าจำเป็นต้องปรึกษาผู้รู้นะคะ ที่เกี่ยวกับการบริหารการเงิน ช่วงนี้ถือว่าเหมาะมากๆ ส่วนดวงนะคะ ดวงชะตาถือว่ามีโชคค่ะ มีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามา เป็นดวงอธิษฐานนะคะ ดวงความรัก คนโสดพบรักเพราะเงิน เงินฐานะนะคะ การเรียนสัมมนาการท่องเที่ยว รักคนอยู่ในเวลาคบ แล้วก็เวลาที่คุย ช่วงนี้อาจจะได้แฟนเลยหรือโฉบเฉี่ยวไปมา มีทั้งคนดีคนขยันหรือบางท่านนะคะ จะได้เจอคนที่แบบรักเล่นๆ ไม่ได้หวังที่จะคบเราเป็นแฟนจริงจัง อันนี้ก็ต้องดูให้ดีก่อนที่เราจะถลำลึกเข้าไป คนมีคู่ความรักดีมั่นคงการเงินการงานก็ดีไปด้วยนะคะ รักจะแน่นแฟ้นขึ้น บางคู่อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่โดยรวมแล้วช่วยกันทำมาหากินจะช่วยสร้างความรักความแน่นแฟ้นภายในครอบครัวสร้างความสัมพันธ์นะคะ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป สู้ด้วยกันแล้วจะรวยนะคะสำหรับคนมีคู่ ดวงสุขภาพ สุขภาพจะดีขึ้นหลังจากการรักษา แต่จะมีรายจ่ายอย่าประมาทอุบัติเหตุนะคะ ถ้ามีอาการป่วยควรรีบรักษาหรือพบแพทย์โดยด่วน ข้อควรระวัง มีเรื่องดีๆหลายเรื่องเกิดขึ้น ถ้าลดอารมณ์ที่อ่อนไหว มีใจที่ตั้งมั่น เร่งในการลงมือและก้าวหน้าขึ้น การทำสมาธิจะช่วยได้ ระวังเหตุที่ไม่คาดฝัน ดังนั้นทุกการดำเนินชีวิตในช่วง ยี่สิบสี่ จนถึง สามสิบ นี้ควรจะมีแผนสำรอง แล้วก็พยายามตั้งสติมากๆ หากมีปัญหาเข้ามานะคะ จะได้คิดวิเคราะห์ได้ง่าย เคล็ดลับการเสริมดวง ปิดทองนะคะ แนะนำให้ท่านปิดทอง ไหว้พระประจำวันเกิด ขอพรพระจันทร์ หรือบางท่านอาจจะหาเวลาไปบริจาคโลหิต ก็จะช่วยหนุนนำดวงชะตาของท่านได้ แนะนำให้พยายามนะคะ ทำบ้านให้สะอาดสะอ้านอยู่เสมอ ช่วยเหลือเกี่ยวกับมูลนิธินะคะ กู้ภัยที่เขาทำงานเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ก็ถือว่าจะช่วยในเรื่องของการแก้เคล็ดได้ดี สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน ชาวราศีเมษท่านไหนที่ยังคงเจอวิกฤตในชีวิตช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงนะคะ ครึ่งปีหลังก็ถือว่าดวงชะตาเริ่มจะขยับจากร้ายกลายเป็นดี อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งการงานการเงินนะคะ ดังนั้นขอให้ทุกท่านพบกับทางสว่าง เจอทางแก้ปัญหา ใครที่มีภาระหนี้สินเยอะก็ขอให้ท่านผ่านพ้นมันไปให้ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆตลอดปี สองห้าหกเจ็ด และตลอดไป ท่านไหนที่เข้ามารับชมแล้วประสงค์อยากจะทำบุญขอเพียงท่านกดถูกใจกดแชร์หนึ่งครั้ง ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกๆการติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ